สามารถปิดเปิดจากแอปได้เลยนะครับ บนมือถือ สั่งปิดเปิด ไฟได้ด้วยนะครับ สั่งหรี่ได้ด้วย ในชุดจะมีรีโมทมาให้นะครับ สั่งปิดสั่งเปิดได้เลยนะครับ
With a few, cause the most do the most. Wine bottles on the table, get the chairs and a toast. Cause we didn't save ourselves, it was God as our boast.
สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวของฝาปิดนะครับกระบะแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นของ HAMER นะครับ มีในชุดก็จะมีรีโมทมาให้นะครับ
But I'm chilling in the field, didn't go to farm.
สำหรับสั่งปิดสั่งเปิดนะ ครับด้วยรีโมทนะครับ
Daddy told me keep it real and show
ตัวงานเก็บ ดีมากนะครับ
those who didn't want to build, try to
เข้ารูปเป๊ะๆเลยนะครับ นี้ตรงรุ่นของ Raptor กับรถ XLT นะครับ คันนี้เป็น XLT 2021 นะครับ ผมสั่งปิดนะครับ นะ ประตูท้ายก็ สไลด์ลงมาเก็บเองเลยนะครับ แบบนี้เลย
Know the half, no. They ain't see my mama had a load of cargo. All we saw was drama, she ain't let her arm close.
แล้วก็ เราทดสอบนะครับ
No
มีระบบกันหนีบด้วยนะครับ
woes, I got God,
ระบบจะเบรก
I got
อัตโนมัติเลยนะครับ
home, I got G, it's my bro. Oh,
รุ่นนี้ก็ยังสามารถที่จะสั่งปิดเปิดผ่านตัวแอปพลิเคชันมือถือได้นะครับ
they gon' reap what they sow.
สังเกตนะครับภาพกราฟิกนะครับ
Yeah, buddy, we
ที่เป็นรูปกระบะฝาท้ายนะครับ
and I hang with a few, cause the most do the most.
สไลด์ปิดเปิด ตามภาพจริงเลยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ที่หน้าจอมือถือนะครับ
Cause we didn't save ourselves, it was God as our boast.
แล้วก็ด้านในนะครับ มีไฟด้วยนะครับ LED นะครับ
Race,
HAMER ใส่มาให้ด้วยนะครับ สามารถ ปิด เปิดนะครับ
God did it, that be my only space.
ผ่านมือถือได้เลยนะครับ ไฟด้านในนะครับ
Who's playing games wanna
สั่งหรี่ไฟได้ด้วยนะครับ
pace for the younger man
แบบนี้เลย
imitate while you hesitate. I ain't had a pad or pen, but
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ 088 นะครับ 286 3189 นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Predicate, this is for the weight and the sun, he the boast. Coffee with the toaster. Y'all.